สวัสดีครับผมสวัสดีครับปู่เยี่ยมพารวยนะครับผม พามาชมเลขวิ่งของแม่เล็กนะครับผม อ่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปถ่ายทำหน้า หน้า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  ธนาคารนะครับผม แต่ว่าไปถามเอานะครับผม งวดวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกสี่ แม่เล็กให้วิ่งมาที่เจ็ดกับเก้า งวดนี้วันที่สิบหกตุลาสองห้าหกสี่ แม่เล็กก็วิ่งมาเจ็ดกับเก้าตัวเดียวกันนะครับผม ปู่เยี่ยมจับเลขแม่เล็กมาเข้าคู่กันได้แปดตัว งวดที่แล้วดูนะครับผม วันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกสี่ เจ็ดกับเก้า ถ้าเจ็ดมาก็เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามมีแค่สี่ตัวนะครับ ถ้าเก้ามาก็เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า ผลปรากฏว่าเลขออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเข้าที่เจ็ดหนึ่งนะครับ เลขวิ่งแม่เล็กก็เข้าบนนะครับผมในงวดหนึ่งตุลาสองห้าหกสี่ อ่าเรามาดูงวดนี้นะครับผม สิบหกตุลาสองห้าหกสี่แกวิ่งเจ็ดเก้าเหมือนเดิมครับ ปู่เยี่ยมจับเข้าคู่กันเลยถ้าเจ็ดมาก็เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม เหมือนงวดที่แล้วเพราะว่าเลขวิ่งตัวเดียวกัน ถ้าเก้ามาก็เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า ปู่เยี่ยมขีดเส้นใต้ไว้นะครับผม ถ้ามาก็เจ็ดศูนย์เจ็ดสามมาได้ไหม นะครับผมงวดนี้ ถ้ามาเก้าก็เก้าสามเก้าห้านะครับผม อ่าอันนี้เป็นเลขวิ่งของแม่เล็กนะครับผม แม่เล็กแม่เล็กนะให้ดูทั้งสองงวด หนึ่งตุลากับสิบหกตุลานะครับ จากของแม่เล็กเราไปดูของ พ่อสำเนียงนะครับผม พ่อสำเนียงพ่อสำเนียงเอาตาม อ่าเลขวิ่งพ่อสำเนียงนะครับผม งวดวันที่หนึ่งตุลานะครับสองห้าหกสี่พ่อสำเนียงให้มาที่สี่กับเจ็ด ถ้าไม่มีสี่กับเจ็ดเดี๋ยวไม่ต้องคุยกันเลยแกว่า ปู่เยี่ยมเขียนเลยประกบคู่ถ้าสี่มาสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ ถ้าเจ็ดมาเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม ผลปรากฏว่าเลขออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับก็เข้าที่เจ็ดตัวเดียวก็คือเจ็ดหนึ่ง นะครับผม เข้าเจ็ดหนึ่ง อ่างวดนี้พ่อสำเนียงให้ที่หกกับเจ็ดครับ หกกับเจ็ดเลขมาตัวไหน ถ้าหก ตั้งหกนะครับ ปู่เยี่ยมให้ที่หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสอง ถ้าเจ็ดมาให้ที่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม ถามว่าชอบตัวไหนปู่เยี่ยมวงกลมให้นะฮะหกเก้าหกสอง เจ็ดศูนย์เจ็ดสามครับผม หกเก้าหกสองเจ็ดศูนย์เจ็ดสาม อาจะมาได้ไหมจะปังเหมือนงวดที่แล้วไหม งวดที่แล้วเข้าเจ็ดหนึ่งนะครับผมงวดนี้ ถ้าไม่เข้าเจ็ดศูนย์กับเจ็ดสามได้ไหมนะครับผม ถ้าไม่มา หกเก้าก็มาหกสองได้ไหม ตัวที่ชอบในใจจริงๆก็เจ็ดศูนย์เจ็ดสามนะครับผม ของพ่อเนียง อ่ะคลิปนี้ก็ เป็นเช้าวันฝนตกนะครับผม ดูบรรยากาศกลางทุ่งนา ฝนก็ตกปรอยปรอยท้องฟ้าก็พายุเข้านะครับผม ช่วงนี้ปู่เยี่ยมก็ กำลังพ่นยาข้าว พักจากพ่นยาก็เลย มาถ่ายทำคลิปสั้นๆให้ เอฟ ซี แฟนช่องได้ดูนะครับผม ก็ไปตามคลิปของพ่อเนียงมาให้แล้วนะครับผม กับคลิปแม่เล็กนะถ้าใครยังไม่เจอคลิปนี้ก็ติดตามก็จะเห็นนะครับผม อันนี้เป็นทุ่งยาป่าทุ่งนาป่าข้าวนะครับผม ไก่รีบตาโน่นก็เป็นป่าอ้อยนะครับผมเป็นไร่เป็นสวนอ้อย นะครับผม อ่าก็ถ่ายทำให้ชมวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ ของแต่ละ พื้นที่ให้ดูนะครับผม พื้นที่อำเภอเพนก็มีทุ่งนาป่าข้าวป่าอ้อยป่าหญ้า นะครับมีบ่อน้ำบ่อปูบ่อปลา นะครับตามขนำนาก็ถ่ายทำให้ดู นะครับสำหรับตัวเลขก็เป็นเรื่องอาจินไตยยากที่ใครจะคิด อืมเห็นคิดหาให้มันรู้จริง ให้จบจริงไม่มีนะครับผม ก็เป็นไปด้วยอำนาจ การโคจรของดวงดาวล่ะ จะมาตัวไหนจะมาตัวไหน จะปังไหมจะปังไหม อ่าก็เป็นเรื่องบังเอิญซะมากกว่านะครับผม เพราะว่าคนไทยเรา ในโซนเอเชียของเราเนี่ยดาวที่เล็ง พื้นที่ตรงนี้ดาว มฤตยูนะครับผม ดาวมฤตยูดาวราหูหมายเลขแปด ก็จะทำให้คนในพื้นที่ตรงนี้ชมชอบ ในเรื่องลึกลับซับซ้อน นะครับผม ชอบเรื่องหวยเรื่องเบอร์ไปอย่างนี้แหละ นะครับชอบอิสระ ชอบอิสระ ชอบส่วนตัว อ่าชอบเป็นใหญ่ในเรื่องความคิดความเห็น ของตัวเองนะครับคน คนในโซนเอเชียจะเป็นอย่างนี้ ถ้าโซนยุโรปจะเป็นคนชอบ คิดค้นนะครับผม ชอบชอบประดิษฐ์คิดค้นในเรื่องเทคโนโลยีเรื่องโน้นเรื่องนี้ อ่าเพราะว่าดาวเล็งมันคนละต่างดวงกัน อ่าสำหรับคนไทยก็ชอบในเรื่องจิตวิญญาณ ชอบในเรื่องลึกลับซับซ้อนชอบในเรื่องเป็นเอกเทศของตัวเอง อืม สื่อที่มองใดก็ล้อมหัวมองหันนั่นละมันหมายถึงตัวตนชอบตัวตนชอบอิสระ